Yo welcome to ignis นะครับผมวันนี้จะเล่น ignis ให้ดูนะฮะ คาดว่าจะไม่มีคนแย่งเนาะวันนี้มีแขกรับเชิญเป็นน้องมินมินด้วยนะครับผม มาสนุกสนานกัน มาไอ้แกถือเขาเพิงคอนเซปต์ไอต้าครับผมจะไปโอลิมปิกอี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 กก็ดูแม่งถือดิอ๋อโกสามมันนะฮะเพื่อนผม ลืมปิดแจ้งเตือนครับอ่ะปิดเรียบร้อยแล้ว จังหวัดใดอยู่ข้างกัน all day all night นะสำหรับ rune ignis ที่เฮียใช้นะครับผมก็คือนี่ครับพลังเวทห้าสิบสามครับเป็นสีแดงนะ สีสีม่วงนี่จะเป็นความเร็วเคลื่อนที่กับความเร็วโจมตีนะผมแล้วก็สีเขียวเป็นจกอเวทกับความเร็วโจมตีนะฮะตามนี้เลย มาเดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะโอ้ทีมเรามียอนป่าด้วยเฮ้ย แหมน่าดูแล้วน่าจะเอาสูตรเฮียมาเนี่ยโอ้ดูว่าจะโดนด่าหรือเปล่านะไม่โดนด่าหรอกแต่ฝั่งนู้นไง ต้องใช้คำว่าจะโดนยำหรือเปล่าดีกว่านะฮะ ยอนป่าเนี่ยถ้าเกิดเราฝึกจน ช่ำชองแล้วนี่บอกเลยว่าสตรองสุดๆไปเลยนะฮะปัญหาคือ ignis กูนี่แหละบอลอยู่เลยครับ เล่นมาชนะทั้งหมดสองครั้งนะครับที่เหลือแพ้หมดเลย หากถามว่ามันเก่งไหมสำหรับพี่กากสัตว์ ไอ้เหี้ยท่าหนึ่งแม่งใกล้เกินเว้ยพอมันใกล้เกินแล้วกูก็ยิงแม่งไม่โดนไงพอยิงแม่งไม่โดนแล้วกูก็แพ้ไงเข้าใจใช่ปะเออกูเลยไม่ค่อยชอบแต่ทีนี้น้องแบบ เฮียแนะนำให้ดูหน่อยเออแนะนำให้ดูละเกมนี้ แพ้ชนะไม่สำคัญเฮ้ยยอนฝั่งนู้นบอลว่ะ โอ้โหมันอีกนิดมันก็บอลโอ้มันเละตุ้มเป๊ะอะไรเละตุ้มเป๊ะแน่นอนถ้าเทียบกับฝั่งเรานะฮะ โล่ทองสามเม็ดแตกเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะบอกเลยว่า แน่นอนค่ะเกมนี้ เหมือนเจเข้าเส่งเลยเนี่ยวันนี้ หาเธอ oh my be my girl มา ปิงนี่ก็ไม่เคยเสมอต้นเสมอปลายเลยนะฮะ เลนที่เราจะไปก็ไปเลนกลางก็ได้ พอและแอแอแอเอล เจอคนดัง อย่าทำร้ายเขานะ เขาจะไปโอลิมปิก เขาจะไปโอลิมปิก บึ้มแน่เวลายิงนะครับผมใช้ให้โดนศัตรูด้วยนะฮะมันจะดีมากปั๊บแบบเนี้ยไม่โดนนะฮะกลัวเนี่ยโดน เอาใหม่ใหม่ ปั๊บนะไม่ถึงอีกสัตว์ skill แม่งใกล้ชิบหาย พ่องแน่เนอะเนี่ยไม่โดนอีกพ่องเอ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอีดอก อ้าวว้าวว้าวอ้าวว้าวมาว้าวมาว้าวกลับไม่โกงดูแต่ละคนเล่นกัน อีกนิด คือแบบไอ้สัตว์มันสุดจริงๆอ่ะมันสุดจริงๆอ่ะเนี่ยต้องมายืนมาชิดเงี้ยดูกองหลังยังโยนไม่โดนอ่ะยัดแค่ นะอ่ะตอดมัน ไอสัตว์ที่กูโดน บับเนี่ยโดนโดนกูโดนกูโดนบับแน่โดนโดนโดนวิ่งหนีได้แล้ววิ่งหนีได้แล้วโอ้ยไฟมันล้นดากตับแน่ ยิง slow life เหลือเกินไอ้เหี้ยไฟมึงเนี่ยใกล้ก็ใกล้ยิงแม่งก็ยากจะยิงทีเหมือนกับตัวไปตายหายชิบหาย ข้างล่างไงวะ ข้างล่างนี่น่าไปยำมากเลยฮะ บับแหน่โดนปะวะ หามุมยิงครับก็ส่งไฟไปฟึบไม่โดนเหี้ยอะไรเลย ปวดหัว ปวดหัวเนี่ยเหี้ยเล่นหาเนี่ยไอสัตว์ที่แม่งโยนโดนกูที่กูโยนแม่งไม่โดนมันน้ำตาจะเริ่มไหลแล้วตอนนี้น้ำตาก็เริ่มไหลแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนเฟนิกซ์มันแบลมังกรนะฮะเราก็วิ่งไปเลยครับวิ่งไปเสือกครับ นั่นไงนั่นไงกูบอกแล้วมันต้องเอาเนี่ยนะฮะโอ้โหไม่ทันไหวเฮียไว้ผาย หมอบหมอบหมอบ โดนสคริปต์ตึมไอสัตว์โดนกูกูโยนไม่โดนมันน่ะควยบับนี่เฮียโดนตาอีกห้องเล่นเองเลยแบบเฮียดูดูกูโยนดิเอาว่ะได้รักเยอะว่ะเอ้ยไม่ใช่ครับ น่ะดูมันโยนโยนโดนกูทุกเม็ด ที่กูโยนแม่งไม่โดนไอ้พอย นี่กูบ่นหรือเปล่าเนี่ยนี่กูบ่นอยู่ใช่ปะไม่รู้ตัวเลยเนี่ย ยอนว่ะยอนแม่งน่าโดนว่ะ ไปล่อยอนก่อนไปล่อยอนก่อน ยอนเป็นตัวแจกครับผมเราต้องทำหน้าที่ของมันให้สมบูรณ์นะฮะคือไปเก็บตังค์กับมันนะฮะ เล็งรอเล็งรอ บ๊อบ มัน flicker ไปนะฮะตับ โอ๊ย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 ตับแหน่ตอดตอดตอดเบาๆตับแหน่แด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 ่เอาเปล่ามึงเอาเปล่า อ่าอ่าตึบตึบเล็งดีๆตับแหน่ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับเวลาเล็งนะฮะ ไอสัตว์ พ่องสิ นี่หัวร้อนเพราะอะไรวะไอ้เฮียแม่ง skill แม่งน่ารำคาญตัวคูเนี่ยตัวคูเนี่ย ช้าชิบหายกูจะเอามึงไปให้ได้ยอน ดูดูมึงวิ่งอ้อม อือ ดู อันนี้อันนี้กูไปอ่ะกูตายกูแพ้ยอนไอ้สัส กูบอกอยู่ยอนเป็นตัวแจกไม่ใช่กูไม่แจกมาไอ้ชิบหาย เอาแล้วแหละครับน้องเดียวลินนะฮะผมเอาโหแช่แข็งที่สวยงามมากโอ้โหห้าตัวข้างบนห้าตัวมาหาพ่อหรือไงครับผมตามหาพ่อเหรอฮะลูกฮะไม่ใช่หายมาเยอะแยะครับเนี่ย เอาละว่ะเอาละว่ะโดนโดนเนี่ยครับเหนือยอนยังมีอีแก่อยู่นะฮะผมยังแม่งสุดตีนจริงๆนักเวทหาเนี่ยบอกเลย โอ้ยโอ้ยค่ะพ่นไฟใส่หัวมันแล้วค่ะลูก มามาทำไรน้องผมทำไรน้องผมฮะ ทำไรน้องผมอือ ยี่ห่าปลาร้าจริงอือ กูพ่นไปก่อนพ่นไฟใส่ก่อน บุ้ม อ้าวตรงกลางโดนครับยอนกูโดนแล้วแหละไม่มีห้าหนีด้วยนะฮะยอนป่าเรา เวลาเล่นต้องแบบใจเย็นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยฝั่งนู้นก็แบบขยันแบบซุกหลังซุกตูดกันจริงๆนะฮะ สกอร์นี้กำลังสวยงามครับผม บึ้มไปเลยบึ้มบึ้มไปเลยลูกนั่นแหละสวยงามค่ะ ถอยก่อนเผื่อมันมี execute นะฮะบึ้มนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอู้ ไอ้เหี้ยสอนสอนผ่านหน้ากูเลยโอ้เช็ดศูนย์ห้านะฮะผม ไอสัตว์ไอ้แก่มันแบบมันสุดอะมันสุดจริงๆอะคือแบบไอ้เหี้ย กูเล่นแล้วแบบโอ้เหี้ยหัวร้อนเหี้ยเลยแม่ง skill มึงจะใกล้ไปไหนวะเฮ้ยแบบมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ นี่กูยังไม่เลิกบ่นอีกเหรอเนี่ยฮะ นี่มันสุดจริงๆนะ เล่นมาแบบเหี้ยซื้อมาเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยอะ จริงๆถ้ากูไม่ใช่แบบเป็นสตรีมเมอร์นี่กูไม่ซื้อไม่ซื้อจริงๆปลาร้าที่หาย เอาว่ะ เอาว่ะเอาเฮ้ยโดนทอร์นาโดมันแย่งไปนะฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูก แก้ไขได้ครับแก้ไขได้ฮะปั๊ม ชิวๆครับฟาร์มเต่ามั่ง ที่ตั้งหน้าตา มามาโอเคกูจะไปขวาไม่ไปละ <laughs> ไอ้แก หาประโยชน์มึงก่อนไอ้สัตว์ skill หนึ่งมันใกล้เกินอ่ะกูเกลียดอ่ะ คือต่อให้แม่งยิงแล้วมันกระเด็นไปโดนข้างหลังมันก็แบบไอ้เหี้ย บนบนอย่างเดียวครับบนโดนว่ะสัตว์ฟางมายอนนี่ว่าเราอ่ะมา ไม่เอาละไม่เอาละตีนมันเยอะ บับบับเอายิงไม่หาพ่อเหรอเมื่อกี้ บับเนอ มาดิมาดิมา นี่กูพยายามเล่นให้ดีสุดละฮะ บับไม่โดนเนี่ย skill มันใกล้ไง ชิบหายบับไม่โดนอีกเออสวยค่ะสวยค่ะลูก บับ ใจะเย็นใจะเย็น บับไม่โดนใครเลย ไม่โดนใครเลย ไอ้เหี้ย skill มึงใกล้ไง skill มึงใกล้ไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย โอ้โห อยากทำประโยชน์นะฮะแต่ skill มึงจะใกล้ไปไหนวะเฮ้ยถามจริง บับตัวอื่นนี่กูเก็บยอนหมดแล้วไอ้นี่กูโดนยอนเก็บกูช็อกแป๊บนี่นั่นไงกูกูตายเออเรียบร้อยไงไอลี่ไงหิวไงลืมแดกข้าวใช่ปะ บับโอ้ยโอ้ยกูไปแล้วเดี๋ยวมันยิงสอนมันยิงสอนเอ้ยกูหลบก่อนกูหลบก่อนมึงอย่ายิงกูนะกูหมอบตรงนี้แหละ เดี๋ยวคนลุกค่ะคนลุกค่ะอย่ายิงกูนะอย่ายิงกูนะอันแน่แน่กูหายไปเลยแดกกูหลอกไอยอน อีสัตว์แม่ง skill มันใกล้อะแล้วยอนแม่งยิงไกลเว้ยเนี่ยเหนือยอนยังมีให้แกอยู่จริง ignis เนี่ยแค่ปลาชิบหายนี่กูบ่นทั้งเกมแล้วเนี่ย สงสารน้องมากครับตอนนี้บอกเลยฮะ น้อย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 ถึงตัวจะลายแต่เคยก็ดำ ตีนมังกรแน่ๆครับมังกรแน่ๆนะ วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยครับดักครับ บับ บับ วิ่งวิ่งไปนู่น ดูสิดูกูวิ่งสิไอสัตว์กูตายดูดูแม่งตายดูตอนแม่งตายไหวมาเอากูฟวยกูงงเลยฮะบอกเอาเฮียเฮียมึงตายไหมมาโอ้โหยอเรา damage หนักนะฮะผมหนักอยู่หนักอยู่ครับแต่ไม่มีใครกันเลยนะอีลิงนี่วิ่งนำไปคนแรกเลย <laughs> เอาวะเอาวะบินไปต่อฮะน้องมินมินนะฮะโอ้โหบอกเลยเชี่ย ไม่รู้สึกเกลียดอีแก่จังวะเนี่ยฮะ แบบมันหนักจริงๆนะเว้ย skill แรกนะฮะ ใครเล่นเก่งๆช่วยมาเป็นไกด์แทนดีนะฮะผมตอนนี้กูเป็นไก่ก่อนนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะ ไอสัตว์เอ้ย ยิงใกล้ชิบหายมึงยิงกับพ่องไป ดูดูดูน่ะน่ะน่ะโดนอยู่โดนอยู่บับ ถึงตัวจะลายแต่ใจไม่ดำบูกู เอาบูไปละ เฟนิกมันเอาบูไปอ่ะสัตว์มึงเจอกูมึงเจอกูแน่มึงเจอกูแน่ บึ๊บน่ะไอสัตว์ ไอสัตว์บ่นอย่างเดียวครับเราเลงเราเลงเฟนิกอย่างเดียวฮะ บับเรียบร้อยไงเรียบร้อยเลยไงเรียบร้อยเลยไงกูเนี่ยเรียบร้อยเลยแค่ยามกูเกาะเกาะอยู่ไหนเกาะอยู่ไหนสัตว์เกาะเกาะมึงไม่ขึ้นสักทีละไอ้เหี้ย ก็คือว่ามันมีความสามารถในตัวมันอยู่เออถ้าเกิดศัตรูติดไฟนะฮะแล้วใช้ skill หนึ่งโดนเนี่ยมันจะได้เกาะนะฮะแล้ววิ่งเร็วขึ้นนะครับซึ่งกูไม่ติดไงยิงไม่โดนไงไอ้เหี้ยมันใกล้เกินอะกูเก่งอะเวลากูยิงแบบกูเก่งเก่งเหี้ยเลย โอ้สงสารน้องอะ แม่งจริงๆครับเป็นตัวที่บอกเลยขายได้กูขายขายแบบไม่คิดเลยไม่คิดใช้คำว่าไม่คิดเลยไอ้เหี้ยนอกจากจะถือเขาเพลิงวิ่งไปโอลิมปิกแล้วทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยไอ้สัตว์ skill แบบ นะ อีกนิดฝั่งนู้นเป็นไงบ้างสกอร์สองหนึ่งสี่ดูดีกว่ากูเยอะเลยยัดแค่เดี๋ยวยอนยอนมึงเจอกูยอนมึงเจอกูต้องหนึ่งหนึ่งเว้ยต้องหนึ่งหนึ่ง โยนไปเลยครับโยนมั่วๆไปนะฮะ บับแน่หลบหลบหลบ step หลบ step หลบ บับ step หลบ step หลบ ไอ้เหี้ยไอ้ลิมาไอ้ลิมาพ่อมึงเหรอเออเออกูตายก็ได้เหี้ยนิดเดียวเองนิดเดียวย้อนย้อนอีกสองเลยว่าย้อนเอาอย่าไปบนละโอ้ไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยโหกูหนึ่งหนึ่งกูชนะไปแล้วเมื่อกี้อ่ะมึงอ่ะไอ้เล่มึงเลยโอ้ยโอ้ย แม่งไม่เคยเล่นเกมเหี้ยอะไรแล้วหัวร้อนขนาดนี้มาก่อน กูบอกเลยครับใครอยากดูอีกนิดนะไม่มีวันได้ดูกับกูเลยกูบอกเลยอีเหี้ยอะไรที่หาย คือถ้าเกิดมันโดนเข้าตัวนี่คือแบบมึงตายอ่ะ ยังไงมึงก็ตาย กำลังหาประโยชน์ของตัวเองอยู่ครับตอนนี้นะฮะซึ่งบอกเลยครับไม่มีนะฮะ โอ๊ยโอ๊ยกูอีกแล้ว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 อีเหี้ยเออพ่นไฟโดนมันว่ะโอ้โหดูดูไหลเป็นน้ำครับไหลเป็นน้ำนะฮะเอาตายไอ้นี่ตายนั่นไงมึงโดนกูมึงโดนกูโดนกู burn ไงโดนกู burn ไงไอ้ผมเสียชีวิตนะฮะ โหย้อนฝั่งโน้นก็โหดแล้วเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ จริงประเด็นคือมันเป็นอี ignis นี่ไง ถ้าเป็นตัวอื่นนะ บอกเลยเดี๋ยวทำคลิปวีล่าให้ดูครับฮีโร่ฟรีสัตว์เป็นโหดกว่าเยอะ โหดกว่าเฮี้ยเลยฮะ อันนี้แบบมันไม่ใช่เว้ยมันไม่ใช่จริงๆนะฮะ ยอนเฮียก็โดนไปหนักเลยนะฮะขออภัยจริงๆนะลูก งี้นะครับผมทำใจนะฮะยอนเฮียนะฮะ ไม่ถึงแบบสูตรเฮียไงมันไม่มีท่าหนีเว้ยพอเจอตัวล้วงมันต้องแบบต้องยืนให้ดีครับแล้วปัญหาคือ ignis กูเนี่ยทำที่อะไรไม่ได้เลยนะฮะ มึงมาปะหนึ่งหนึ่งปะหนึ่งหนึ่งปะหนึ่งหนึ่งกูปะ มาดิ มา มา มามาวัดไปวัดไปวัดไปนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ทำได้เว้ย ทำได้เว้ย ดันต่อดันต่อเออดันต่อกูดันต่อ โอกาสแบบนี้ไม่มีอีกแล้วครับบอกเลยนะฮะดักเยอร์อ๋อเราดักเยอะวะ บึ้มนะฮะ รู้แหละว่ามันต้องทำนะครับแต่เห็นน้องเขาหันไปทางขวายังไง พอกูจะล่อปุ๊บไม่หันมาทางซ้ายก็ยิงสองตีใส่กูกูด่าแค่นั้นแหละ skill มันใกล้เกินจริงๆไอ้เหี้ยแบบ โอ้ oh shit oh shit oh shit ถ้าเกิดเป็นนักเวทตัวอื่นนะมันไหวเว้ยแต่ระยะมันไม่ได้ skill หนึ่งมันใกล้เกินเข้าใจปะ เออยิงสู้เลยลูกอย่าไปกลัวครับยอนสู้สู้สู้มันต้องสู้ครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดสู้สู้ไหวสังเกต damage นะฮะ คุณจูเลียสซีซ่าเขาแบบยังใจไม่พอต้องหัดต้องหัดเพิ่มเติมนะมันต้องใส่ใส่ให้ยับ มา เอาจริงๆกูเล่นตัวที่อะไรไม่เป็นแล้วนอกจากยอนเนี่ย บับนั่นไงโอ้ศพที่สอง ศพแล้วไปศพสองสาม อย่ารังแกเขาดิ กลางแล้วว่ะโอ้โหจะจบกลางโดยที่ไม่มีเฮียหรอโอ้เชิต จบไปแล้ว ก็สำหรับการ โชว์สเต็ปของ ignis ในวันนี้นะครับอันนี้บอกเลยเฮียเล่นมาหลายเกมแล้ว เล่นแล้วแม่งม่วงม่วงหมดเลยใช่ไหมม่วงหมดเลยชนะได้เพราะทีมหนึ่งเดียว ความเก่งของมันนะครับ ไม่มีเลย ประโยชน์ของมันคือท่าสองกับมันตีฮะท่าแรกไม่มีเลยไม่มีจริงๆกูเล่นมาแล้วแบบเย็ดแค่ ไอ้สัตว์ชอกแบบ <sighs> แบบ <sighs> แบบ <sighs> เฮ้ยจริงอ่ะคือกูถอนหายใจรัวๆเลยฮะ สำหรับใครจะเล่นนะครับผมก็ไปลองไปดูเขาเล่นกันยังไงแล้วกันนะฮะจับคู่ไอเทมนะอ่าน่าจะเล่นเซตแรกไปละกันครับ โอกาสชนะตอนนี้มีแค่ สองพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ครั้งเองนะฮะ นั่นแหละครับผมไม่ค่อยมีคนเล่นนะฮะก็อย่างที่เห็นนะอันนี้แบบโชว์ความอึดอัดใจทั้งหมดเท่าที่มีให้ดูเลยนะฮะว่ากูอึดอัดใจแค่ไหนนะครับ โอเคสำหรับ ignis ก็แค่นี้แหละครับผมแนะนำนะฮะถ้าเกิดซื้อได้นะครับผมอย่าซื้อเลยครับไม่มีประโยชน์เลยนะฮะ มันเก่งมันเก่งเออมันเก่งแต่มันเล่นยากไง skill แรกโดนล้มมันจบไงความเปราะบางของร่างกายมึงนี่นึกว่าแป้งเปียกไอ้ยัดแค่โดนตีปุ๊บตุบตับตุบตับตุบตับเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้แล้วกันนะครับระบายพอแล้วฮะสะใจ